มื้อนี้ได้เจอช้างครับ สิได้พ้อหยังน้อ เป็นความสิริมงคลเด้ ได้พ้อช้างใหญ่ ใผอยากมาเห็นมาชมเด้อ เพิ่นสิออกแสดงมื้อแลงนี่ เดินเข้าบ้านโนนข่าเด้มื้อแลงนี่ ฝันเห็นช้างได้เจอช้าง โอ้ย ช้างใหญ่ครับ ช้างใหญ่ ช้างตัวแม่ครับตัวนี้ มาไกลอยู่ครับ มาจากสุรินทร์ โอ้ย งามครับ งาม โมทนาสาธุบุญร่วมกันเด้อ โอ้ย มันกินหญ้าเพ็กเด้ ขอให้ท่านได้พบพ้อสิ่งนี้ ได้เจอสิ่งดีๆ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ